สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับผม Mr.Pk นะครับกับรายการ Mr.Pk รีวิวนะครับทุกๆวันศุกร์นะครับเวลา 18 นาฬิกานะครับผมก็มีสินค้านะครับมารีวิวนะครับมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับครับแน่นอนครับสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมีสินค้ามาฝากทุกท่านนะครับมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอีกเช่นเคยนะครับจะเป็นสินค้าตัวไหนนั้นไปดูกันเลยครับไปเลยครับ let's go สำหรับ Mr.Pk รีวิวประจำสัปดาห์นี้นะครับวันที่ 29 นะครับกรกฎาคม 2565 นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมีเราเตอร์ตัวหนึ่งนะครับมารีวิวท่านผู้ชมดูนะครับซึ่งเป็นเราเตอร์ที่บอกได้เลยว่าคุณภาพดีแต่ราคาโคตรถูกนะครับ D-Link นะครับ dir-1253 นะครับเป็นเราเตอร์ปี 2021 นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 990 บาทเองนะครับแต่ก็บอกได้เลยว่า คุณภาพเนี่ยโคตรคุ้มนะครับ ฟังก์ชันเป็น Multi Operation Mode นะครับ Multi Operation Mode นะครับก็คือมากกว่า 1 โหมดนั่นเองนะครับ โหมดอะไรบ้างครับ โหมดเราเตอร์นะครับ 1 เลยนะครับ แล้วก็โหมด AC หรือ Access Point นะครับ Access Point ก็เอาไว้สำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อกับตัวหลักนะครับ โดยใช้สัญญาณ LAN นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่มันสามารถทำได้ก็คือเป็นเชื่อมต่อกับเราเตอร์หลักโดยการใช้การสแกนหรือว่าเชื่อมต่อโดยการใช้ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ก็คือจับ Wi-Fi จากเราเตอร์หลักนะครับ แล้วมาปล่อยต่อนะครับ โดยใช้โหมดเป็น Repeater นะครับ นี่ก็คือ Multi Operation Mode นะครับ ก็คือมีอยู่ 3 โหมดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเราเตอร์ที่รองรับ ความเร็วอยู่ที่1จิกนะครับ ก็คือ 1,000 เมกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันเลยว่าที่ผมพูดมานั้นเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันว่าเจ้า D-Link DIR-1253 เนี่ยข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ทำการเปิดกล่องปุ๊บนะครับ นี่แน่ๆนะครับ นี่คือตัว เราเตอร์นะครับ ตามที่อยู่ในรูปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเราเตอร์แบบนี้นะครับ เปิดเข้ามาอันดับแรกนะครับ ก็จะเห็นเป็นคู่มือนะครับ คู่มือของ D-Link เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากมายนะครับ ส่วนมากเราจะเข้ามาดูแค่เจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัว IP config ในเรื่องของการ setup นั่นเองนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ เรารู้ว่า IP ส่วนมากก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็น 192.168 ตามด้วยเลขที่เขากำหนดไว้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับที่มากับตัวเราเตอร์นะครับ เพราะว่าอะไรครับ มันจะกำหนดตัวนี้มาให้นะครับ ตัว password ในเรื่องของการทำ default ในเรื่องของการตั้งค่านะครับ ถ้าเราไม่มีการ์ดตัวนี้เราก็จะไม่รู้ว่า password คืออะไรนะครับ ส่วนตัวด้านล่างนี้นะครับ เป็นตัวที่เขากำหนดไว้อยู่หลังเครื่องก็มีให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าตัวการตั้งค่านะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเรามีวิธีการทำยังไงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็แบบคร่าวๆนะครับ ต่อมานะครับตัวหลักเลยคือตัวพระเอกของมันนะครับของเราในวันนี้นะครับ ก็คือตัวเราเตอร์นะครับ มาพร้อมกับถุงพลาสติกนะครับนี่ถุงพลาสติก ก็ค่อนข้างที่จะหนาหน่อยนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นเราเตอร์นะครับ เสาสัญญาณมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเสาสัญญาณที่แปลกมากนะครับ แปลกจริงๆครับ เพราะว่าอะไรครับปกติแล้วเขาจะมีการหมุนนู่นนี่นั่นซ้ายขวานะครับ แต่ตัวนี้ง้างขึ้นแล้วก็ตั้งได้เลยนะครับ นี่ ประมาณนี้ นะครับ นี่ก็คือตัวหน้าตาของเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นเราเตอร์ที่มี 4 เสานะครับ รองรับความเร็วอยู่ที่กิกหรือว่า 1,000 เมกนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับในส่วนของตัวกล่องเนี่ยนะครับ ก็ยังจะมี กล่องที่ซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น อะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าอะแดปเตอร์เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้อะแดปเตอร์อยู่ที่ 12 โวลต์ 1 แอมป์ 12 120 วัตต์นะครับ แล้วก็มีสายแลนมาอีก 1 เส้นนะครับ ก็เอาไว้สำหรับเรื่องของการตั้งค่านะครับ ตัวในเรื่องของตั้งค่าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดกันใน EP ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ฟังก์ชันแบบคร่าวๆของมันก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้าง นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ ราคา เกือบ 1,000นะครับ ก็ 990 บาท 1,000 ทอน 10 บาทนะครับ ราคาถูกดีฟีเจอร์ครบนะครับ มาพร้อมกับเสา 4 เสานะครับ รองรับได้ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ เป็น ฟังก์ชันแบบ Operation Mode นะครับ ก็คือสามารถทำได้เป็นทั้งเราเตอร์นะครับ Access Point นะครับ หรือว่า AC นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของรูปแบบของ Repeater ก็ยังได้นะครับ สามารถติดตั้งง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเขาทำมาแค่ประมาณว่าเราเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กแบบนี้สมมติว่าเราจะเสียบปลั๊กเนาะ เสียบปลั๊กปั๊บนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา สายสัญญาณของแลนนะครับที่มีอยู่แล้วนะครับ เราก็มาเสียบแค่นี้นะครับ ก็พร้อมทำงานนะครับ เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าแบบเสียบสายแลนแล้วก็สามารถที่จะค้นหาสัญญาณหลักของมันได้เลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรเยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังนะครับ อ๋อด้านหน้าผมลืมบอกว่าด้านหน้านะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับ อยู่ประมาณ8จุดนะครับ จุดแรกนะครับก็คือจุด power นะครับ ก็คือเป็นการเปิดปิดก็จะเป็นไฟสีเขียวสีแดงนะครับ ตัวที่ 2 มาก็จะเป็นในเรื่องของ WPS นะครับ ก็คือเป็นการทวนสัญญาณของระบบนะครับของอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ตัวที่ 3 นะครับก็จะเป็นตัว Wi-Fi นะครับ แสดงสถานะ Wi-Fi ในกรณีที่เครื่องมันปล่อย Wi-Fi นะครับ ตัวที่ 4 ก็แสดงสถานะในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าในกรณีอินเทอร์เน็ตไม่มาจะขึ้นสีแดงนะครับ หรือไม่ขึ้นเลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอินเทอร์เน็ตมาที่ขึ้นสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะครับ จากนั้นมาก็จะเป็นในเรื่องของ พอร์ตแลนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 1 2 3 4 ก็คือช่องแลน4ช่องนั่นเองนะครับ ส่วนช่องอินเทอร์เน็ตก็คือช่อง WAN นะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปว่าด้านหน้ามีไฟสถานะอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังกัน เนี่ยครับ ด้านหลังก็ เริ่มจากซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม WPS นะครับ เอาไว้สำหรับทวนสัญญาณในเรื่องของการ ทวนหาสัญญาณนั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพอร์ตจิก แลนนะครับ ก็คือเป็นพอร์ตจิกนะครับ ก็คือรองรับความเร็วสูงสุดได้ที่ 1,000 เมกนะครับ หรือว่า1กิกนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น 4 1 2 3 4 นะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นช่อง WAN นะครับสำหรับ อินเทอร์เน็ตหลักที่เราจะเอาเข้าใส่ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นปุ่ม power นะครับ ก็คือเป็นพอร์ตที่เอาไว้เสียบ power นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็เสียบเข้าไปนี้นะครับ แล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัว ตั้งค่าโรงงานนะครับ หรือว่าตัว reset หรือ default นะครับของตัวเราเตอร์นั่นเองนะครับ การทำงานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับเขาตั้งค่าแบบอัตโนมัติให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับ เพียงแค่เราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็นำสายแลนที่ผู้ให้บริการเราที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็เสียบเข้าตรงนี้ นะครับ ก็ใช้งานได้เลย ในกรณีที่เราจะใช้เป็นเราเตอร์ธรรมดานะครับ แต่ถ้าเราจะใช้เป็น access point นะครับทำยังไงครับ ก็เอามาเสียบที่ช่องแลนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอา สายอินเทอร์เน็ตที่มาจากผู้ให้บริการเสียบเข้าตรงนี้อีกตัวหนึ่งหรือตัวช่องไหนก็ได้ในตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปทำการตั้งค่าเพื่อจะให้เราเตอร์นะครับ เปลี่ยนโหมดจากเราเตอร์ให้กลายเป็น access point นะครับ โดยการตั้งค่าเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูใน EP ต่อไปนะครับ ในรายการ 1 วัน 1 เคล็ดลับประจำทุกๆวันจันทร์นะครับ ก็สำหรับ EP นะครับ รายการ Mr.Pk รีวิวประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็จะพาทุกท่านมาดูแบบคร่าวๆกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับในเรื่องของการปล่อยกระแสสัญญาณนะครับ ข้อดีของมันก็คือนะครับสามารถปล่อยสัญญาณได้ทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G และที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็เป็นพอร์ตที่บอกได้เลยว่ารองรับความเร็วได้ถึง 1,000 เมกนะครับหรือพอร์ตจิกนั่นเองนะครับที่หลายๆท่านเรียกว่าพอร์ตจิกพอร์ตจิกนะครับหรือพอร์ต fast นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับว่าเครื่องนี้นะครับในเรื่องของการ ระบายความร้อนเนี่ยด้านบนไม่มีอะไรนะครับ ก็เขาจะทำเป็นลายเป็นจุดเป็นอะไรนะครับของ D-Link นะครับส่วนระบายความร้อนนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นรังผึ้งด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะบอกว่าตัว D-Link นะครับ dir-1253 นะครับ default router setting อยู่ที่ 192.168.0.1 นะครับ ในกรณีที่เราจะทำการตั้งค่าใน EP หน้านะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูตัวตั้งค่าตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับก็จะบอกว่า ตัวนี้นะครับ ใช้ username อะไร admin นะครับ password ตัวนี้นะครับ ก็ในเรื่องของการตั้งค่าในเรื่องของการเซตนะครับ เซตค่าในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าเราจะเปลี่ยนค่าของเจ้าตัวเราเตอร์ตัวนี้เราต้องเข้าตัวนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราเตอร์นะครับ dir-1253 นะครับ ก็จะพาทุกท่านมารีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างกันกับ เราเตอร์ตัวทั่ว ๆ ไปนะครับ แต่ว่าแตกต่างที่เสาตรงนี้นะครับ มันพับลงมาเก็บแบบนี้ นะครับ ผมก็เลยว่าเอ๊มันแปลกๆดีนะครับ ก็เลยอยากจะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันว่าเราเตอร์ตัวนี้นะครับ คุณภาพเป็นยังไงศักยภาพในภาพรวมเป็นยังไงนะครับ สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็แถมมาก็ไม่ได้ต่างกันกับตัวอื่นๆทั่วไปนะครับ ก็จะมีคู่มือ มีรหัสผ่านมีอะไรแถมมาก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Mr.Pk รีวิวประจำสัปดาห์นี้นะครับ กับเจ้าตัวเราเตอร์ค่าย D-Link นะครับ DIR-1253 นะครับ ซึ่งเป็นเราเตอร์ที่บอกได้เลยว่าราคาถูกนะครับ แต่คุณภาพก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเราเตอร์ที่มีคุณภาพ แล้วก็มีลักษณะนะครับ เป็นเราเตอร์ที่มีลักษณะค่อนข้างที่จะแปลกนะครับ แปลกใหม่เลยนะครับ เพราะว่าตัวเสาเนี่ยนะครับ เพียงแค่เราง้างขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แค่นี้เองนะครับแต่ก่อนนะครับเสาหลายเสาเนี่ยมันจะมีการพับมีนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้แค่พับลงพับขึ้นพับลงเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวข้องกับตัวเราเตอร์นะครับ หรือว่ามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าเราเตอร์ของค่าย D-Link นะครับ dir-1253 นะครับ เป็น AC1200 นะครับ แล้วก็บอกได้เลยว่าเป็น เราเตอร์ที่สามารถทำได้เป็นแบบ Multi Operation Mode นะครับ ก็คือ 3 โหมดนั่นเองที่ผมได้พาทุกท่านมาดูในวันนี้นะครับ ครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง นะครับด้านล่างเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่าน แล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูอยู่เป็นประจำทุกๆวันศุกร์เวลา 18:30 น.นะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับผม Mr.Pk นะครับกับรายการ Mr.Pk รีวิว ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP หน้า EP หน้านั้นนะครับจะเป็นสินค้าอะไรแล้วก็จะ เป็นรูปแบบใดนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นคอยติดตามรับชมรับฟังนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิริยากินทมจาก Pk House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.